สวัสดีครับยินดี
power bank ใคร
ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์หมอก่อนนะครับ นิดนึงวันนั้น memory เต็ม
อ๋อครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอจะไปไหนล่ะครับ
อ๋อผมจะไปรักษาคนไข้ประมาณยี่สิบกว่าจังหวัดครับเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาอีกทีครับ
อ๋อเดือนหนึ่งเหรอครับ อ๋อคุณหมอไม่คิดถึงกกอกเหรอครับ
ก็ ผมที่ผมอยู่อีกสี่สามสี่วันเนี่ยชาวบ้านกกอกก็บอกหมอนุ่มอย่าเพิ่งไปเพราะว่าเมื่อวานซืนผมรักษาป้าอาชิต้องไปรักษาที่กรุงเทพกระดูกสันหลังแล้วผมก็เลยจัดกระดูกให้แกแกหายแล้วไม่ต้องไปผ่าตัดสองแสนแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผม
นี่นะครับคุณหมอนะครับคุณหมอหนุ่ม
ครับผม
อ่า
ครับ
ชื่ออะไรนะครับที่เข้าเข้าไปติดตามคุณหมอได้ครับ
หมอหนุ่มจัดกระดูกครับ
หมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับ
ครับรักษาฟรีครับทั่วประเทศได้ครับวันนี้ก็จัดเลยครับ
ไม่จัดอย่างอื่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนไปนี่ผมให้กดเส้นหลังให้นิดนึงได้ไหมครับ
ครับ ได้ได้ครับ
แต่ผมไม่จัดหนักนะผมเอานิดเดียวนะครับเอานิดนึง
ครับ ยังอยู่อีกสองสามวันครับ
ยังอยู่สองสามวันเหรอ
ครับครับครับเอาพี่กี่แบบขายของอะไรทำอะไรเรียบร้อยค่อยเรียกผมนะครับ
อ๋อ ไม่วันนี้ผมก็จะไปนครพนมด้วย
อ๋อจะจัดตอนไหนครับ
จะสักครู่เนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปหมอหนุ่มเสร็จแล้วก็
อ่าครับ
เดี๋ยวจะรบกวนหมอหนุ่มกดไหลให้สักนิดนึงได้ไหมครับได้นะครับนี่ครับ
ได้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 ครับ ได้ครับ
คุณหมอหนุ่มใจดีมากๆเลยนะครับก็เห็นบอกว่าอีกสองสามวันก็จะไป
ครับ จะไปแล้วครับ
จะกลับไปรักษานะครับคนป่วย
ไป กาฬสินธุ์ไปขอนแก่น
เอาไปหลายที่นะครับ
ออก พัทยาออกนครปฐมไปเชียงใหม่บินไปเชียงใหม่
อ๋อ โอ
แล้วก็ไปทั่วหมดเลยครับบุรีรัมย์บุรีรัมย์
้ นี่ แสดงว่าเราก็ติดตามได้ในช่องหมอหนุ่มจัดกระดูกได้นะครับ
ออก สุพรรณบุรี เออผมอาจจะไม่เอาคลิปเพราะว่ามันมีบุคคลสำคัญ
ไม่เอาทิปเนาะ อ๋อบุคคลสำคัญ
แล้วก็เป็นดาราเป็นนักร้องหรือเป็นนักการเมืองเพราะว่าเขาไม่อยากให้ออกครับ
ครับผมโอ้โหนะ โอ้ ไม่อยากให้ออกเนาะ
ครับผมก็เลยต้องสงวนไว้นิดนึงครับเป็นครับผม
ครับผมครับผม ก็นี่นะครับหมอหนุ่มจัดกระดูกเรา
เพราะเขาจองมาเป็นปีแล้วครับ
จองมาเป็นปี
ภาพได้ไงครับผมก็เลย
นะครับผม
เลยไปให้เขาครับ
อ๋อครับครับครับถ้ายังไงก็อย่าลืมคิดถึงกกอกด้วยนะครับคุณหมอหนุ่มนะครับ
ครับครับผมครับ
นี่ครับหมอหนุ่มก็เจอกันครั้งแรกนี่ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ
<laughs> มาจากกรุงเทพเจ็ดร้อยโลครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์มาเจ็ดร้อยโลนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็
ครับ ครับ
รู้สึกว่ามาขอแล้วนอนนะครับที่ร้านกาแฟผมก็บอกเอาเลยตามสบายนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ เพราะวันวันนั้นผมจะไปอังกฤษพอดีเบิร์นเครื่องบินยังยังไม่ออกนอกประเทศไม่ได้
อืมครับผม ครับผม
ผมก็เลยต้องแบบขอพี่กินอนก่อนพี่กิบอกนอนตรงไหนก็ได้นอนกลางเต็นท์อะไรไงเลย
ครับเอาตามสบายเนาะครับผม
<laughs> ครับ
เดี๋ยวอีกประมาณ
ครับ
สักพักก็เจอกันนะครับหมอหนุ่มครับขอบคุณมาก
ครับประมาณอีกเดือนนึงครับ
ขอบคุณมากนะคร
ครับสัวัสดีครับครับ
บครับสวัสดีครับนี่นะครับหมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับก็เดี๋ยวเรา นะครับ ก็คอยติดตามชมนะครับ ช่องกาแฟกกอกนะครับก็จะมีคลิปดีๆ มาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเดินไปดูป้าจำลองสักครู่นะครับสวัสดีครับ